อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา สถานที่ที่มีหมู่เกาะมากมายกลางทะเลอันดามัน มีเอกลักษณ์แตกต่างที่ตราตรึงใจ ชวนให้ผู้คนได้ไปสัมผัสกับทรัพยากรทางธรรมชาติอันหลากหลายและอุดมสมบูรณ์ เหมาะกับผู้ที่รักการท่องเที่ยวทางทะเล ผู้ที่ชื่นชอบการดำน้ำดูปะการัง รวมถึงเหล่านักท่องพงไพร เรียกได้ว่าสามารถท่องเที่ยวได้หลากหลายรูปแบบอย่างไม่รู้เบื่อไปกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และไปร่วมไขความลับของผืนป่าในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทย อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา นับเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่ประกอบไปด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่ต่างๆ ราว ยี่สิบห้า เกาะ ซึ่งแต่ละเกาะนั้นนะคะ ต่างก็มีความงดงามและโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ดึงดูดผู้คนให้หลงใหลในมนต์เสน่ห์ทางธรรมชาติที่ซ่อนเร้นอยู่อย่างมากมาย สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นหนึ่งในมรดกอันทรงคุณค่าของทะเลอันดามันอีกด้วย ในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสวยงามของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาแห่งนี้กันค่ะ ไปเรียนรู้เรื่องราวประวัติความเป็นมา ไปศึกษาธรรมชาติอันน่าอัศจรรย์ ไปเพลิดเพลินกับธรรมชาติทางทะเล ทั้งเกาะรอกนอกและเกาะรอกใน ที่มีหาดทรายสีขาวนวลละเอียด มีน้ำทะเลใสดั่งแก้วมรกต ไปชมเกาะห้า กลุ่มเกาะห้าเกาะที่มีทิวทัศน์อันสวยงามตาตึงใจ เป็นจุดที่ได้รับความนิยมในการดำน้ำ และไปเรียนรู้ลักษณะทางธรณีวิทยาของกลุ่มเกาะนี้กันอีกด้วย ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เราจะพาไปชมเกาะไหง สถานที่ซึ่งเหมาะกับผู้ที่รักท้องทะเลและธรรมชาติอันเงียบสงบอีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ กับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาค่ะ
ที่อื่น ทะเลเดียวกัน หรือแม้กระทั่งในเขตทะเลอันดามันจังหวัดเดียวกัน ชายหาดขอบเกาะ อาจจะมีหาดทรายขาวละเอียดคุ้นตา แต่ที่นี่ ชายหาดขอบเกาะลันตาใหญ่ เต็มไปด้วยโขดหินเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่ หนักแน่นทึมทะมึนเกาะติดกัน ดูแข็งแกร่งสมหินผาศิลาหนัก ถ้าไกลออกไปในทะเลลึกถึงหมู่เกาะสุรินทร์และหมู่เกาะซิมิลัน หินแกรนิตจะเป็นองค์ประกอบสำคัญทางธรณีสันฐาน หินปูนจะเป็นธรณีสันฐานหลักของหมู่เกาะอ่างทองของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในอ่าวไทย และหมู่เกาะพีพีของจังหวัดกระบี่ ที่หมู่เกาะลันตา แม้จะมีหินปูนอยู่ตามเกาะอื่นๆในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาบ้าง แต่โดยเฉพาะที่เห็นบนเกาะลันตาใหญ่ อันเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุด เป็นที่ตั้งพื้นที่อุทยานส่วนใหญ่นี้นั้น โครงสร้างทางธรณีสันฐานประกอบด้วยหินโคลน หินทรายแป้ง และหินทรายสลับกระจายปะปนกันทั่วบริเวณ ปรากฏชัดเจนบริเวณชายหาดรอบๆเกาะลันตาใหญ่ รวมทั้งที่เกาะที่อยู่เลยปลายแหลมนี้ออกไปในทะเล คือเกาะรอกในและเกาะรอกนอก สามเกาะสำคัญนี้ ชั้นหินในหมวดหินที่เรียกชื่อทางวิชาการว่าหมวดหินแหลมไม้ไผ่ ประกอบด้วยหินโคลนสีเทา เป็นชั้นระดับบางถึงระดับหนา สลับชั้นด้วยหินทรายแป้งและหินทรายสลับ บนเกาะไหง เป็นหินในหมวดหินเขาเจ้าที่ เป็นหินทรายเนื้อควอตซ์สีเทาและสีเทาอ่อน เนื้อละเอียดถึงปานกลาง เป็นชั้นหนา แสดงชั้นระดับเฉียง หินทรายสีเทาเนื้อละเอียดจัดอยู่ในหมวดหินแก่งกระจาน ชั้นหินทำมุมเทไปทางทิศตะวันตก เป็นเพราะแนวเลื่อนของเปลือกโลกในยุคดึกดำบรรพ์ ดังที่เห็นที่ชายหาดสุสานหอยบ้านแหลมโพในอุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราและหมู่เกาะพีพี รอยเลื่อนของเปลือกโลกส่งอิทธิพลในพื้นที่ต่อเนื่องของจังหวัดกระบี่ เป็นแนวตัดกันของแนวตะวันตกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ตัดกับแนวตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้ ที่เรียกว่าแหลมตะโหนดนี้เป็นแหลมที่ปลายเกาะลันตาใหญ่ยื่นออกไปในทะเลอันดามันชายฝั่งตอนใต้ ในพื้นที่นิเวศภูมิภาคอ่าวพังงา แหลมตะโหนดมีชายฝั่งหน้าผาและหาดทราย หาดโขดหินทรายแป้งและหินโคลนสีเทาดำนี้เอง ที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญทางธรณีวิทยา มีเกาะหินโด่งอยู่ที่ปลายใต้สุดของแหลมเป็นที่ตั้งประภาคารของกองทัพเรือ นักธรณีวิทยามองเห็นความงามของชั้นหินในหมวดหินที่เรียกชื่อว่าหมวดหินแหลมไม้ไผ่นี้เป็นอย่างยิ่ง เป็นโครงสร้างชั้นหินแปลกตาดูงดงามตามจินตนาการ ลวดลายในเนื้อหินเกิดจากการผุพังจากปฏิกิริยาทางเคมีในอดีตกาล ชายหาดขอบเกาะ ก็เป็นส่วนเว้าโค้งเป็นอ่าวเล็กๆทางทิศตะวันตก เป็นหาดกรวดทรายและหินกลมมนขนาดต่างๆกัน จากหินทรายแป้งและหินโคลน มองดูแล้วสะดุดตาและกระตุ้นจินตนาการ เห็นกาลเวลาที่ผ่านมานับร้อยล้านปีในดึกดำบรรพกาล เป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญสำหรับนักศึกษาธรณีวิทยา จากเกาะลันตาใหญ่อันเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา มองเลยแหลมตะโหนดออกไปข้างหน้า คือทิศใต้ลงไปและบริเวณท้องทะเลโดยรอบ มีเกาะขนาดเล็กกว่าอยู่ใกล้ๆกัน เรียกว่าเกาะกลุ่มกันเป็นสี่กลุ่มเกาะรวมทั้งหมดยี่สิบห้าเกาะ รวมเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา จังหวัดพังงาและภูเก็ตอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดกระบี่ ล่างลงมาเป็นจังหวัดตรังและใต้สุดคือจังหวัดสตูล ทุกจังหวัดในนิเวศภูมิภาคนี้ล้วนมีธรรมชาติที่สวยงามเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเล ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวต่างกันไป แต่จังหวัดกระบี่ในฐานะจังหวัดที่มีเกาะมากมายเป็นอันดับที่สองของประเทศไทย และมีอุทยานแห่งชาติในจังหวัดถึงสี่แห่ง จากอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราและหมู่เกาะพีพี ลงมาทางชายฝั่งทางใต้ของจังหวัดกระบี่คือเกาะลันตาน้อยและเกาะลันตาใหญ่ ในเขตจังหวัดตรัง อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาก็เป็นเอกลักษณ์ของกระบี่ที่ชาวโลกรู้จักดี ในฐานะสถานที่ท่องเที่ยวชมธรรมชาติอันสงบงดงามกลางทะเลใกล้ชายฝั่ง เพียงผ่านคลองช่องลาดชายฝั่งอำเภอลันตาต่อมาเป็นเกาะลันตาน้อย ข้ามคลองทรายที่คั่นอยู่ ก็มาถึงเกาะลันตาใหญ่แห่งนี้ คำว่าลันตา มาจากภาษาชวาว่าลันตัส แปลว่าที่ย่างปลาทำด้วยไม้ทรงสี่เหลี่ยมคล้ายโต๊ะยกพื้นสูงขึ้น เรียกว่าผลาย่างปลา ในช่วงเวลาที่ชาวไทยเริ่มตื่นตัวรักและหวงแหนธรรมชาติแวดล้อม ตามหลังช่วงการตัดไม้ทำลายป่าล่าสัตว์อย่างหนักหลังสงครามโลกครั้งที่สองนั้น มีผู้พยายามบุกรุกพื้นที่เกาะต่างๆนอกชายฝั่งเพื่อการอยู่อาศัยพักผ่อนท่องเที่ยวเป็นส่วนตัว ประชาชนที่ห่วงใยพบเห็น จึงแสดงความหวงแหนผ่านการนำเสนอจากมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแห่งประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งก็ได้แจ้งไปยังกรมป่าไม้ ถึงภัยจากมนุษย์ผู้รุกรานถากถางทำลายเกาะรอกในและเกาะรอกนอก ในทะเลอันดามัน ในพื้นที่ระหว่างจังหวัดกระบี่และจังหวัดตรัง ซึ่งเห็นว่าเป็นธรรมชาติที่งดงามอยู่มากกำลังถูกทำลาย มีป่าไม้สัตว์ป่าแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ทะเลหลายชนิด มีแนวปะการังที่สวยงามแต่มีผู้คนแอบเข้ามาบุกรุกจับจองสร้างสถานที่พักผ่อนท่องเที่ยว มูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าเสนอว่าน่าจะเร่งผนวกสองเกาะนี้ให้เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราและหมู่เกาะพีพีซึ่งตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติมาได้สี่ปีก่อนหน้าแล้ว หรือจะจัดการอย่างอื่นใดไปเลยก็ได้ แต่ต้องรีบปกป้องหมู่เกาะนี้ก่อนที่จะถูกบุกรุกทำลายจนเสียหายเกินแก้ไขได้ กรมป่าไม้ใช้เวลาสองปีกว่าจะสำรวจพื้นที่ได้ข้อมูลละเอียดพอ จึงตัดสินใจให้จัดตั้งพื้นที่ในเขตสำรวจที่กว้างกว่าเกาะรอกทั้งสอง ในพื้นที่ทะเลจังหวัดตรังและจังหวัดกระบี่ รวมเกาะต่างๆในอาณาบริเวณทะเลอันดามันนอกชายฝั่ง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางกิโลเมตร เป็นอุทยานแห่งชาติอันดับที่ หกสิบสอง ของไทย เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เรียกว่า อุทยานแห่งชาติเกาะรอก เกาะไหง และต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา ในเขตตำบลเกาะกลาง ตำบลเกาะลันตาน้อย ตำบลเกาะลันตา อำเภอลันตา จังหวัดกระบี่ กลุ่มเกาะลันตาเป็นกลุ่มใหญ่สุดมี สิบหก เกาะ มีเกาะลันตาใหญ่เป็นศูนย์กลางของกิจกรรมของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา นอกจากนั้นก็มีเกาะหม้อ เกาะตะละเบง เกาะนุย เกาะนกงั่ว เกาะผี เกาะบาดู เกาะลาปูเล เกาะร่าปูพัง เกาะไม้งามใต้และเกาะงู เกาะลันตาใหญ่เป็นพื้นที่หลักเป็นส่วนกลางของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา ก็อยู่บนส่วนล่างของเกาะไปจนถึงปลายแหลมตะโนดที่มีประภาคารของกองทัพเรือเฝ้าระวังการเดินเรือในท้องทะเลย่านนี้ เกาะลันตาใหญ่เป็นเขาลาดชันสลับซับซ้อน พื้นที่ส่วนใหญ่มีความลาดชันมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนกลางของเกาะลาดชันกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูง หนึ่งร้อย ถึง สี่ร้อยแปดสิบแปด เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง กลุ่มเกาะรอกมีเกาะรอกในและเกาะรอกนอก เป็นผาสูงชัน ทางทิศเหนือมีโขดหินที่ถูกกัดกร่อนผ่านกาลเวลาตามธรรมชาติ ด้านที่หันไปทางตะวันตกเป็นผาหินแนวยาว หน้าเกาะยาว สองจุดสี่ กิโลเมตร ยอดเขาที่สูงที่สุดสูง สองร้อยแปด เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง กลุ่มเกาะห้า มีเกาะตุกนลิมาและเกาะหินแดงกับเกาะเล็กๆอีกสามเกาะรวมห้าเกาะตามชื่อพอดี อยู่ระหว่างเกาะพีพีกับกลุ่มเกาะรอก ยอดเขาของเกาะมีที่ราบเล็กน้อย บางเกาะเป็นเพียงหินโผล่น้ำไม่มีที่ราบ กลุ่มเกาะไหงหรือเกาะไห รวมกับเกาะเชือกเกาะแหวนเกาะม้าเกาะมุกและเกาะกระดาน โดยเฉพาะที่เกาะไหงทิศตะวันออกมีหาดทรายทอดตัวเป็นแนวยาว มีเวิ้งอ่าวอยู่ทางทิศใต้ ที่เกาะม้ามีลักษณะเหมือนกองหินโผล่เหนือน้ำเล็กน้อยไม่มีที่ราบ จังหวัดกระบี่และอีกห้าจังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย คือระนอง พังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล มีสภาพภูมิอากาศแบบเดียวกัน อยู่ปลายดินแดนไทยตอนบนของคาบสมุทรมาเลเซีย ถูกขนาบด้วยทะเลทั้งสองด้าน มีอ่าวไทยทางฝั่งตะวันออก และทะเลอันดามันขนาบชายฝั่งตะวันตก เทือกเขาตะนาวศรีส่วนบนต่อลงมายังเทือกเขาภูเก็ต เทือกเขานี้เองที่กันลมมรสุมจากประเทศจีน ซึ่งพัดเข้ามาทางตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงฤดูหนาวที่ภาคอื่นของประเทศไทย ส่วนภาคกลางขึ้นไป ช่วงนี้กระบี่และอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจะมีอากาศแห้ง ลมมรสุมปะทะแนวเขา จึงไม่สามารถนำความชื้นและฝนจากฝั่งอ่าวไทยข้ามมาได้เท่าไหร่นัก ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม มีฝนตลอดครึ่งปี ซึ่งก็มาจากอิทธิพลของลมมรสุมจากทะเลอันดามันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนฤดูแล้งก็เป็นอีกช่วงหกเดือนที่เหลือ คือพฤศจิกายนถึงเมษายน ฝนตกโดยเฉลี่ยจะใกล้ๆห้าร้อยมิลลิเมตรต่อเดือน จากการศึกษาภูมิอากาศของจังหวัดกระบี่ โดยศูนย์เครือข่ายงานวิเคราะห์วิจัยและฝึกอบรมการเปลี่ยนแปลงของโลกแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พบว่า ใน สิบถึงยี่สิบ ปีจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นกว่า หนึ่ง องศาเซลเซียส อุณหภูมิในเขตทะเลจะสูงขึ้นแต่ไม่เกิน หนึ่ง องศาเซลเซียส น้ำทะเลจะสูงขึ้นอีก สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ฝนจะลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณปีละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย มิลลิเมตร ในขณะนี้ปริมาณฝนเฉลี่ยที่นี่ปีละ สองพัน มิลลิเมตร อีก สิบ ปีข้างหน้าฝนที่กระบี่จะลดลง เวลาฝนตกจะสั้นลงหายไป สอง สัปดาห์ และภายใน ยี่สิบห้า ปีฝนจะหายไปรวม สี่ สัปดาห์ต่อปี หากเป็นไปตามการศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็หมายถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำที่จังหวัดกระบี่ และจะกระทบต่อชีวิตพืชและสัตว์บนเกาะลันตา และอีก ยี่สิบห้า เกาะในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตานี้นะคะ ถือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่มีความงดงามอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ และยังเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติที่ดีมากๆอีกแห่งหนึ่งเลยทีเดียว เชื่อว่าภาพความสวยงามที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ น่าจะทำให้หลายๆท่านอยากที่จะออกเดินทางไปสัมผัสเสน่ห์ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาแห่งนี้กันแล้วใช่ไหมคะทรัพยากรธรรมชาติแห่งหมู่เกาะลันตาคงจะไม่สวยงามสมบูรณ์เช่นนี้ หากในอดีตนั้นนะคะ ไม่ได้มีการอนุรักษ์เอาไว้อย่างดีจวบจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ส่วนในครั้งหน้านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มเอมกับธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาแห่งนี้กันต่อค่ะ เราจะพาไปชมโลกใต้ทะเล ไปชมปะการัง สิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมทั้งทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาแห่งนี้กันค่ะแต่จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ กับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาค่ะ มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ